ทำไมคุณเก่งถึง เข้าใจ การเป็นลูกจ้างทำไมคุณเก่งถึงรู้ว่าความลำบากของคนทำงานโรงงานหาเช้ากินค่ำทำไมถึงได้เข้าใจหัวจิตหัวใจของลูกน้องตัวเองขนาดนี้คะ
เก่งไม่เป็นลูกจ้างแต่ว่าเก่งใส่ใจมากกว่าเก่งมีความเป็นคนมากกว่ามีความเป็นมนุษย์มากกว่าแล้วรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องย้ายร่างตัวเองไปอยู่ในวัดในคอกไหนนะ เราต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องมีหัวใจที่แบบ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
บางคนมันแข็งกระด้างนึกว่าใจนักเลงนี่คือถือมีดถือปืนร่างใหญ่เสียงดังไม่ใช่ ใจนักเลงต้องเป็นอย่างนี้ใจนักเลงต้องใส่ใจต้องเอื้ออาทรต้องแบ่งปัน
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ